ชอบคู่นี้จังเลย
อย่าว่าแต่ตั๊กชอบเลยพี่ก็ชอบ
แล้วพี่ชอบฝั่งไหนมากกว่ากันล่ะ
ชอบทั้งคู่เลย ยังไงก็ดูดีกว่าเมียเยอะยังไงก็ดูดีกว่าเมียเยอะ ไปเว้ยจับพี่เว้ย ทำไมจุโบ ทำไมบุ๋มสวยกับสองคนเนี่ยเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วพี่
เอาออกอากาศให้หมดเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้ห้ามตัดทิ้งเด็ดขาดนะคะ
พี่แอนครับ
ครับผม
เทียบกับเมียพี่เป็นไงครับ
คนละเรื่องครับคนละเรื่องครับ
หมายความว่าเมียพี่เหนือฉันเลย
ไม่ใช่ครับ
ถ้าผัวหนูอยู่นะผัวหนูไม่พูดแบบนี้
เหรอ
ผัวหนูก็จะบอกว่าหนูนี่แหละ number one หนูนี่แหละ number one
เรื่องอะไร number one
ทุกเรื่องถามทำไมเนี่ย